อืมพี่น้อง
ครับ ครับกขอกราบนมัสการนะครับพระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์นะครับในวัดในว่าแห่งนี้
สวัสดีลูกชายสวัสดีนะครับเอาพี่น้องครับผมตอนนี้เชิญรับชมรับฟังบรรยากาศการรำถวายกันละกันนะครับผมเบาบรรณคลินงดใช้เสียงแป๊บหนึ่งนะครับผมงดเบางดทักทายพี่น้องจะเข้าด้วยพี่น้องเด้อ
นะครับสวัสดีพี่น้องนะครับที่เขามา มากำลังใจมาลูกหลานมาเป็นหนุ่มก็ทำสกรในร่วมกอดมามาอยู่มา นะครับลูกหลานที่มาขอล่ำถวายเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่หลานและกับพี่น้องนะครับที่มาให้กำลังใจมากในงานมือนี้นะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขทุกคนนะพี่น้องเด้อหมอลำกับศิลป์เป็นสิริมงคลให้งานหลังไหลเท่เข่านะครับเพราะผมมีมือว่างนะครับเอาช่วงแรกนะครับจะเป็น ถวายเสียงนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นล่ำถวายมือนะครับสัญญาณไม่กับว่าถึงปันไหนนะครับ เสียงไล่แค่นอดอ่อน อ่อนซ้อนมวลมโนไม้ดีแต่ลายได้มาพบ ผ่านผู้ฟังในคืนนี้ ก่อนสิพาที่ตานประสานมือออกน้อมทรง แทบเท่าฟ้าธุลีลง ด้วยจิตใจที่อ่อนน้อมยกมือไหว้ผู้สู่คน ฉากหัวที่เริ่มต้น กำลังก่อกำลังสร้างบทนิทานนำเสนอ ได้มวลยินประทินเต็ม บทกวีไทยแย้มพะเรียงก่อนป้อนเข้าใส่ เอาใจแฟนทุกรุ่นฟังแล้วเห็นวันยิน ชลินเด้อพี่น้อง ยืนหยัดอยู่เสียงวิวสาธุก่อนย่อยก ขอเพิ่งบารมีทาน
สุขสมหวังสดชื่นเจริญใจจงบังเกิด ซื้อมาสิ่งสัวลาย จงหนีเวนห่างแม่ เสียงที่พงภาพด้วยสาธาเพิ่นผู้บุญนะ ด้วยประจักษ์สายตา โปรดเพิ่นสาธา ดวง อันเป็นดวงกระดวงแก้วมานีโช ที่ลังเลิศ อันเป็นดาวกระเด็นป่าบ่มีป่าทอยัง อันเป็นดวงดอกไม้ กะสาวหากันมีกัน สู่กันเท่าให้หอมกินละอองไอเอา บรรดาแฟนที่มาเต่าฟังหมอลำก็ดีโพด มาละยาเรียบร้อย สมเป็นบ้านพัฒนา บ่แม่นย่องดอกนาอันนี้แม่นความจริง ขอวิงวอนความดีจงเลี้ยงบังสถา เจ้า อีกกับทักเป็นจองจะเลินใส่เสมอภาคเพียงพังพองความอ่อนกายา พา บอกแต่เพียงสำนันพูดออกจากกระใจจิตนักแสดงของฉันชื่อว่าพาชลาน้อย แนวว่าเป็นสาวจอยจนจรมวนยิน ไผบ่ยินลำจองผู้ชายพอ บ่ ไว้มอง นี่น้อง
นี่คือการล่ำถวาย ต่อไปนะครับเป็นการล่ำถวายมือนะครับ
จบลงไปนะครับผมเป็นการรำถวายเสียงนะครับผมต่อไปจะเป็นการรำถวายมือครับพี่น้องครับผม
ฟ้อนน้ำกันได้ไหมเด้อเป็นลูกฟ้อนน้ำกันลูกเป็นฟ้อนเป็นฟ้อน น้ำกันก็ได้นะครับอาจารย์ครับขอเสียงดนตรีสักสองสามเพลงนะครับต่อเนื่องเลยนะครับ
ต่อไปจะเป็นการรำถวายมือนะครับผมรำถวายมืองามๆใส่ดนตรีใส่เสียงเพลงครับพี่น้องครับผม เออ
โอ้ยโน ละบ่ ต้องอาย ดอกเด้อลา สารภาพภาษา สิลดโทษให้เกิน ให้เกิน ละบอกสักเดือปฏิทิน ยอมอา วาย อยากเห็นว่า แม่นผู้เดียวเดือละนาง น้อง เอาลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันได้ไหมเด้อ
รับชมรับเบิงการรำถวายมือครับพี่น้องครับมาพี่น้องท่าบ้านลูกฟ้อนนำกันนะพี่น้องเด้อ เชิญแล้วจ้าขอบพระคุณนะครับ